คือเริ่มจากแรกเลยเราไม่แน่ใจว่าอนาคตของเราแบบว่าคุณผู้ชายจะพร้อมเมื่อไหร่ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอะอนาคตเรามันจะเหมือนตอนเนี้ยเราพร้อมแล้วด้วยความที่เราแบบเราคิดว่าเราอะอยากมีลูกประมาณเท่านี้แล้วแล้วที่จริงอะ plan ของบีอะที่จริงตั้งแต่เด็กเลยค่ะอยากมีลูกตั้งแต่อายุ 28 เมื่อความมันไม่พร้อมไม่พร้อมมาเกิดขึ้นเรื่อยๆอะมันก็เลยเลยเถิดมาถึงตอนนี้ที่เป็น 33 พอ 33 แล้วเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วแต่คุณผู้ชายไม่พร้อมเราก็เลยรู้สึกว่ายังไงเราควรที่จะพร้อมก่อนบีก็เลยแบบโอเคตัดสินใจว่ายังไงฉันก็ต้องฝากไข่อย่างน้อยแบบลูกของฉันก็คือไข่ที่อายุ 33 อะไรอย่างเงี้ยค่ะหาข้อมูลเยอะค่ะค่อนข้างเยอะเลยว่าแบบว่าเอ๊ะมันจะต้องทำยังไงคือตอนแรกบียังไม่เข้าใจกระบวนการการฝากไข่กับ Easy ว่ามันแตกต่างกันยังไงด้วยซ้ำค่ะแต่พอเหมือนได้มาที่ GFC ให้ข้อมูลที่แบบว่าน่ารักมากทางพี่พยาบาลตั้งแต่แบบว่า Line แอดมีการคุยว่าแบบเออมันเป็นแบบนี้นะมันไม่ยากเลยแล้ว process การเก็บคือใช้เวลาแบบน้อยมากแล้วมันไม่กระทบกับชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอมาถึงคุณหมอของบีคือคุณหมอมิงซึ่งคุณหมอมิงน่ารักมากให้คำตอบที่แบบว่าเรามี solution ในทุก step ว่าเราจะต้องแบบไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุยแล้วสบายใจค่ะอันดับแรกเลยคือคุยแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยมันแบบว่าทุกๆ process เขาเข้าใจปัญหาของเราอย่างของบีอย่างเงี้ยบีรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่ period มาไม่ปกติแล้วก็มีพาหะของทาลัสซีเมียด้วยเพราะฉะนั้นบีค่อนข้าง worry มากกว่าคนอื่นว่าเฮ้ยของบีจะมีปัญหาเยอะไหมแล้วสมมติถ้าน้องที่จะเกิดมามันจะมีปัญหาอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วคือเหมือนคุณหมอก็คือแบบเอ้ยคุณบีไม่ต้อง worry เลยคือมันแบบว่าเหมือนเป็นแบบ basic ที่แบบว่าคนเขาเจอกันคำตอบที่บีได้ค่ะมันเหมือนค่อนข้างโดนใจมั้งคะมันรู้สึกว่าสบายใจแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากมาที่นี่คุยทาง LINE แอดก่อนค่ะแล้วก็ให้เพื่อนได้ประสานงานให้ว่าแบบเออจะเข้ามาคุยแล้วคือทางคลินิกอะว่างพอดีบีก็มาปรึกษาซึ่งวันนั้นอะจริงๆเลยคือไม่ได้ตั้งใจที่จะฝากเลยคุณหมอมิงก็บอกว่าคุณบีที่จริงวันนี้คุณบีพร้อมมากๆเลยนะอยากทำเลยไหมบีก็บอกว่าจริงเหรอคะถ้าพร้อมก็ทำเลยและคือมันเป็นการที่มาคลินิกครั้งแรกแล้วบีก็ตัดสินใจทำเลยคือวันนั้นก็มีการอัลตราซาวด์แล้วก็เอาตัวยาค่ะกลับบ้านแล้วก็เอาไปกลับไปฉีดเลยซึ่ง process การฉีดก็ไม่ยากเลยค่ะก็คือทางพี่พยาบาลก็คือจะน่ารักมากก็คือจะอธิบายให้ทุก step ว่า กลับบ้านไปช่วงเวลานี้อยากให้ฉีดอย่างนี้แล้วก็มีการแบบสมมติถ้าไม่กล้ามาไม่กล้าทำเองก็มาที่คลินิกให้นะมาให้แบบพี่พยาบาลช่วยให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ process การทำก็คืออาจจะมีการปวดท้องหน่วงๆซึ่งมันก็เหมือนของผู้หญิงทั่วไปในการที่ประจำเดือนมาแต่สำหรับบีอาจจะดีตรงที่ว่ามีการอ่อนเพลียซึ่งมันทำให้บีหลับง่ายขึ้นรู้สึกว่าโอเคแล้วก็ไม่กระทบกับชีวิตประจำวันค่ะก็คือสามารถใช้ชีวิตได้ปกติสำหรับบีไม่เจ็บเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าบีแบบชินกับเข็มในการจิ้มหน้าบ้าง <laughs> หรืออะไรบ้างก็เลยรู้สึกว่าการจิ้มพุงมันก็มันแค่ย้ายจากหน้ามาที่พุงเนาะแล้วตรงที่พุงอะไขมันเยอะด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่เจ็บ คือสำหรับบีถ้าเกิดว่าคนไหนที่รู้สึกว่ามีความพร้อมอะค่ะอยากให้จะเข้ามาทำเลยเพราะว่าอย่างของบีอะบียังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยช้าไป ถ้าเกิดว่าบีตัดสินใจได้เร็วกว่านี้เรารู้สึกว่าเทคโนโลยีตอนเนี้ยมันอำนวยมากตอนที่บีแบบ28อย่างเงี้ยบีรู้สึกว่าเทคโนโลยีและสื่อมันไม่มาหาบีขนาดเนี้ยว่าเฮ้ยมันง่ายนะมันไม่อันตรายนะคุณหมอทุกคนให้คำปรึกษาได้ดีมากๆแต่เนี่ยด้วยระยะเวลาที่แบบเราผัดวันประกันพรุ่งด้วยเราแบบไม่มีเวลาด้วยเราก็เลยเถิดมาจน33เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้แบบผู้หญิงยุคใหม่ใครพร้อมก็คือ รีบทำได้ก็รีบดีค่ะอย่างที่คุณหมอพูดคือถูกต้องมากแบบ the X today แบบ better than X tomorrow ค่ะ มา GFC ยังไงก็ได้ลูกกลับไปค่ะ